Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
นะคะ
และยังพบกับผมนะครับกีรติอนันต์สุวรรณชัยนะครับแล้วก็คุณกิ๊บเก๋
ขอบคุณค่ะสำหรับในเซตที่ 2 ค่ะ ลำดับต่อมาค่ะขอเป็นเซตที่ 3นะคะเฉพาะกรรมการ
นะครับพิธีกรนะครับจาก Super Model Network นะครับ
นะคะ
ข้างๆผมอ่ะ
ทั้งด้านล่างและด้านบน
เขาสวยมากเลยอ่ะนะครับรู้สึก
มีเสียงเรียกร้องมาบอกว่าอยาก
ตื่นเต้นนะครับน้องมาตานะครับ Miss Beauty นะครับ
ถ่ายพิธีกรด้วยเหรอคะ
2013ครับน้องมาตา
สวัสดี
วันนี้ไม่สวยนะคะ
นะครับวันนี้นะครับแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อสมิตานันเตกุรามีนะคะ
เสียงสวยอย่างเดียวนะคะ
หรือชื่อเล่นชื่อน้องมาตาค่ะ
นะครับวันนี้นะครับเข้ามาร่วมกันในงานของนะครับ
พิธีกรอยู่บนเวทีแล้วใครจะพูดล่ะ
การแถลงข่าวงานเมขลานะครับแล้วก็งานแถลงข่าวนะครับของงานนะครับเขาเรียกว่าพระสุรสวดี
เสียงเงียบนะคะ วิญญาณของดีเจเข้าสิงเพราะว่าการเป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุจะมักจะไม่ชอบมีเสียง dead air นะคะ
นะครับซึ่ง นานๆครั้งจะมาจัดรวม กันนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองไทยนะครับคิดยังไงกับวงการบันเทิงครับน้องมาตาครับ
ค่ะ มาตาคิดว่ามันเป็นอะไรที่มีความแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา
ค่ะรบกวนคณะกรรมการ
แล้วก็
ด้านบน
ครับ
ทำให้
มายืนด้านหลังของเซตแรกดีกว่า
คนใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ
นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ก็เป็นอาชีพเสริมของเด็กของแต่ละคนได้แล้วก็เป็นอาชีพหลักของดาราทุกคน
รบกวนคุณสถาปนาเซ็นด้วยนะคะเซ็นภาพนี้ให้
แล้วก็เ
ครับ
ด้วยนะคะคุณพ่อของดิฉันเองนะคะ
ป็นความใฝ่ฝันของทุกคนและรวมถึงตัวมาตาด้วย
ขายพ่อซะ
อ๋อ
ถึงได้ลงประกวด
หน่อยค่ะประชาสัมพันธ์คนอื่นมาเยอะ
ครับ
Miss Beauty แล้วก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วก็
และประชาสัมพันธ์พ่อตัวเองบ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีผลงานล่าสุดนะคะ ก็คือต้นเดือนเมษาจะมีการขึ้นปก
ครับ ครับ ครับ
นิตยสาร Hair and Beauty ด้วยนะคะ
โอ้นะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณกิ๊บเก๋นะครับอยากจะถามอะไรน้องมาตาบ้างไหมครับ
ค่ะ
Miss Beauty นี่ได้รางวัลนี่ก็ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะคะ ก็ ทำยังไงถึงได้สวยเยี่ยงนี้นะคะ
นี้จะเป็น
คือมาตาจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองค่ะ
เซตของคณะกรรมการ
ก็คือจะสวยจากภายในก็จะทาน
ของทางสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยค่ะซึ่งตัวดิฉันเองนะคะก็เป็น
ผักผลไม้แล้วก็ชอบทำบุญ
ครับ
สวดมนต์นั่งสมาธิจะทำให้เราเนี่ยจิตใจสงบแล้วก็ทำให้เราคิดอะไรได้เยอะค่ะ
ประธาน ด้วย น้องออมมาเลยค่ะลูกประชาสัมพันธ์ค่ะลูก
แล้วก็มองโลกในแง่ดี อยากให้สวยจากภายในแล้วก็ออกกำลังกายมาตาจะชอบเล่นโยคะค่ะ
ครับน้องมาตาครับฝันนะครับที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงความฝันอันสูงสุดในวงการบันเทิงทั้งไทยทั้งเทศคืออะไรครับของน้องมาตาครับ
ค่ะ ก็อยากจะ เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ครับ
ทำความฝันที่ตัวเองเคยฝันตั้งแต่เด็ก อยากให้ประสบความสำเร็จได้อยู่ในวงการบันเทิง ได้มีชีวิตที่ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงอะค่ะ แล้วก็ทำให้คุณแม่ภูมิใจ
ค่ะเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคณะกรรมการนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
เยี่ยมมากนะครับหวังว่าน้องมาตานะครับคงให้เกียรติกับรายการของเราบ่อยๆบ้าง นะครับกับนะครับช่องของ Super Model Network ผมกิรตินะครับอนันต์สุวรรณชัยนะครับและคุณกิ๊บเก๋นะครับน้องมาตาวันนี้ต้องนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับน้องมาตาครับสวัสดีครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสื่อไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือวิทยุทีวีนะคะ หรือว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะต้องการอยากจะสัมภาษณ์ คุณชาตรี นายกสมาคมของเราเกี่ยวกับรายละเอียดของงาน
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500